ทำไมใครบางคนถึงยอมฆ่าเด็กสาวนับร้อยเพียงเพื่อตอบสนองความหลงตัวเอง คำตอบนั้นน่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการ ในศตวรรษที่ สิบหก ฮังการีได้ซ่อนเรื่องราวของหญิงชั้นสูงผู้หนึ่ง เธอมีทั้งทรัพย์สมบัติอำนาจและความงาม แต่สิ่งที่เธอแสวงหาไม่เคยพอ เธอต้องการความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ และเพื่อสิ่งนั้นปราสาทของเธอจึงกลายเป็นสถานที่แห่งความสยอง เสียงกรีดร้องดังสะท้อนในยามค่ำคืน เลือดนับร้อยชีวิตถูกหลั่งรินเพียงเพื่อให้เธอได้อาบ เสียงลมหนาวพัดผ่านทุ่งหญ้าของซานซิลเวเนียอันเวิ้งว้างในศตวรรษที่ สิบหก ท้องฟ้าถูกห่มคลุมด้วยหมอกหนาทึบราวกับม่านลึกลับที่ซ่อนความจริงบางอย่างจากสายตาของผู้คนปราสาทสูงใหญ่ตั้งตระหง่านกลางภูเขาหินเย็นเยียบและเงียบงันราวกับเป็นสิ่งก่อสร้างที่คอยเฝ้าจับตามองวิญญาณของทุกชีวิตที่เดินผ่านไปมา เอลิซาเบธ บาธอรีเกิดมาในตระกูลสูงศักดิ์ที่ร่ำรวยและทรงอำนาจที่สุดแห่งหนึ่งของฮังการีในยุคนั้นเลือดแห่งชนชั้นสูงไหลเวียนอยู่ในร่างกายเธอเติบโตมาท่ามกลางความฟุ่มเฟือยอำนาจและศรัทธาที่ทุกคนต่างมอบให้แต่เบื้องหลังผนังหินอันงดงามและผ้าม่านกำมะหยี่ที่หรูหราคือความเย็นชาและความกดดันที่ไม่อาจอธิบายได้ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเอลิซาเบธถูกเลี้ยงดูด้วยความเข้มงวดเธอถูกสอนว่าตระกูลของเธอต้องรักษาเกียรติต้องเข้มแข็งและต้องไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อสิ่งใดการศึกษาที่เธอได้รับจึงเต็มไปด้วยความโหดร้ายในรูปแบบที่ซ่อนอยู่เธอเรียนรู้เรื่องศาสนาประวัติศาสตร์และศาสตร์มืดบางแขนงที่คนทั่วไปไม่ควรแตะต้องเด็กหญิงค่อยๆเติบโตขึ้นมาพร้อมกับจิตใจที่แข็งกร้าวและความรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากผู้อื่น เมื่อกาลเวลาผ่านไปความงดงามของเอลิซาเบธยิ่งเปล่งประกายเธอกลายเป็นสตรีสูงศักดิ์ที่ใครๆต่างกล่าวขวัญถึงใบหน้าขาวซีดดวงตาคมลึกและรูปร่างที่สง่างามทำให้เธอได้รับคำชมไม่สิ้นสุดในงานเลี้ยงต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกสายตาล้วนจับจ้องมาที่เธอราวกับถูกมนต์สะกดแต่สำหรับเอลิซาเบธแล้วคำชมเหล่านั้นกลับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เธอพอใจอย่างแท้จริงเธอกลับหวาดกลัวว่าวันหนึ่งความงดงามนี้จะโรยราไปตามกาลเวลา สังคมในยุคนั้นให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์และชื่อเสียงเป็นที่สุดโดยเฉพาะกับสตรีชั้นสูงที่ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติของตระกูลเอลิซาเบธจึงกดดันอยู่ตลอดเวลาเธอไม่อาจยอมรับความคิดที่ว่าวันหนึ่งเธอจะสูญเสียเสน่ห์อันเป็นดั่งอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของเธอ ข่าวลือว่ามีหมอผีและนักเล่นแร่แปรธาตุในดินแดนห่างไกลสามารถสร้างยาที่ทำให้คนดูอ่อนเยาว์ตลอดกาลได้แทรกซึมเข้ามาในหูของเธอเรื่องเล่าของผู้คนเกี่ยวกับพลังของเลือดที่สามารถรักษาโรคหรือคืนความสดใสให้กับร่างกายกลายเป็นประกายแห่งความหมกมุ่นที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจหญิงสาวผู้นี้ บรรยากาศภายในปราสาทของเธอเต็มไปด้วยความเงียบงันที่กดดันแม้จะมีเสียงดนตรีในงานเลี้ยงมีแสงเทียนและแสงคบเพลิงสะท้อนบนผนังหินแต่ในทุกซอกมุมกลับอบอวลไปด้วยความลึกลับและความกลัวที่ยากจะอธิบายสำหรับคนรับใช้แล้วปราสาทแห่งนี้ไม่ต่างอะไรจากกับดักทองคำที่งดงามภายนอกแต่ซ่อนเงามืดไว้ภายใน ความโหดร้ายเริ่มปรากฏออกมาอย่างแผ่วเบาในช่วงแรกเหล่าสาวใช้ที่พลาดพลั้งเพียงเล็กน้อยจะได้รับการลงโทษที่หนักหนากว่าปกติเอลิซาเบธมีแววตาเย็นชาที่ไม่สั่นไหวแม้ยามเห็นความเจ็บปวดของผู้อื่นสำหรับเธอมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติหากแต่เป็นสิ่งที่เธอเชื่อว่าเหมาะสมและสมควร คืนหนึ่งในฤดูหนาวที่โหดร้ายหิมะโปรยปลายปกคลุมทั่วทั้งหุบเขาสาวใช้คนหนึ่งทำให้เธอไม่พอใจอย่างรุนแรงขณะที่เอลิซาเบธลงโทษเลือดสดไหลเปรอะเปื้อนผิวกายขาวซีดของเธอแสงจากคบเพลิงสะท้อนหยดเลือดสีแดงเข้มราวอัญมณีบางสิ่งบางอย่างในใจเธอพลันสั่นสะเทือนเธอเชื่อว่าเลือดนั้นทำให้ผิวของเธอดูเรียบเนียนและสดใสมากกว่าเดิม ความคิดนั้นฝังรากลึกลงในจิตใจราวกับเมล็ดพันธุ์แห่งความมืดที่เพิ่งถูกปลูกลงบนดินอันอุดมสมบูรณ์ของความหลงไหลในความงามมันค่อยๆเติบโตแตกกิ่งก้านและแผ่รากไปทั่วหัวใจของเธอ เสียงลมหนาวยังคงพัดโหมกระหน่ำรอบปราสาทแต่ภายในห้องโถงใหญ่กลับอบอวลไปด้วยบรรยากาศที่ชวนขนลุกแสงเทียนสั่นไหวราวกับกำลังหวาดกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นเงาของเอลิซาเบธทอดทอดยาวบนผนังหินเหมือนปีศาจที่คอยเฝ้าจับตามองทุกก้าวย่างของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจและทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความปรารถนาที่บิดเบี้ยว สำหรับคนทั่วไปความงามเป็นสิ่งที่คงอยู่ชั่วคราวแต่สำหรับเอลิซาเบธความงามคือพลังที่ต้องถูกครอบครองตลอดไปและหากต้องแลกมาด้วยเลือดและความทุกข์ทรมานของผู้อื่นเธอก็พร้อมจะทำโดยไม่ลังเล เงามืดแห่งโชคชะตาได้เริ่มปกคลุมชีวิตของหญิงสาวผู้สูงศักดิ์คนนั้นแล้วและนี่คือเพียงก้าวแรกของตำนานที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์ตำนานของหญิงผู้หลงใหลในความงามด้วยเลือดมนุษย์ ในยามที่ฤดูหนาวปกคลุมผืนดินฮังการีด้วยม่านหิมะสีขาวปราสาทที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขากลับซ่อนความลับดำมืดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเสียงหัวเราะของทาสสาวที่เคยก้องกังวานในห้องโถงค่อยๆถูกแทนที่ด้วยเสียงกรีดร้องแผ่วเบาแว่วออกมาจากส่วนลึกของกำแพงหินที่หนาแน่นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะทุกคนรู้ดีว่าเสียงเหล่านั้นคือสัญญาณของชะตากรรมอันโหดร้ายที่กำลังเกิดขึ้น เอลิซาเบธในวัยสี่สิบต้นๆยังคงงดงามสง่าแต่ภายในใจเธอกลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นที่ไม่เคยเอ่ยออกมาความกลัวเพียงอย่างเดียวที่ครอบงำคือความแก่ชราทุกครั้งที่ส่องกระจกทองเหลืองบานใหญ่ในห้องส่วนตัวเธอจะเพ่งพินิจหาความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยบนผิวหน้าเส้นริ้วเล็กๆริมตาและความหม่นหมองใต้ผิวกลายเป็นศัตรูที่เธอไม่อาจทนได้ ท่ามกลางยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความเชื่อแปลกประหลาดเลือดถูกมองว่าเป็นพลังชีวิตเป็นของเหลวที่หล่อเลี้ยงร่างกายและวิญญาณและสำหรับเอลิซาเบธความเชื่อนี้ค่อยๆบิดเบี้ยวจนกลายเป็นความหมกมุ่นที่อันตราย แรกเริ่มความโหดร้ายยังถูกอ้างว่าเป็นการลงโทษสำหรับความผิดเล็กน้อยของบ่าวไพร่จานแตกขนนกหายหรือแค่สายตาที่มองอย่างไม่ถูกใจก็เพียงพอให้ใครบางคนถูกลากลงไปในห้องใต้ดินหญิงสาวเหล่านั้นมักถูกทรมานด้วยวิธีที่สยดสยองบางครั้งแค่เพื่อระบายอารมณ์ของผู้เป็นนายหญิงแต่ครั้งหนึ่งเหตุการณ์เล็กๆกลับจุดประกายความเชื่อใหม่ที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ ว่ากันว่าวันหนึ่งบ่าวสาวเผลอทำผมของเอลิซาเบธไม่ระวังการหวีเธอโกรธจัดและเฆี่ยนจนเลือดกระเด็นเปรอะบนมือของตนเองขณะเช็ดเลือดออกเธอกลับรู้สึกว่าผิวบริเวณนั้นดูนุ่มนวลและสดใสกว่าเดิมความรู้สึกเพียงเสี้ยววินาทีนี้ฝังแน่ในใจและกลายเป็นความเชื่อว่าหากได้สัมผัสเลือดสาวพรหมจรรย์มากขึ้น เธออาจหยุดกาลเวลาได้จริงๆ จากวันนั้นเป็นต้นมาการลงโทษไม่ใช่แค่ความโกรธแต่กลายเป็นการทดลองทุกหยดเลือดถูกสังเกตทุกบาดแผลถูกพิจารณาเอลิซาเบธเริ่มเก็บรายละเอียดด้วยความพิถีพิถันราวกับนักวิทยาศาสตร์ผู้คลั่งไคล้การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ทาสสาวที่เคยถูกตีจนตายอย่างไร้ค่าบัดนี้กลับถูกทำร้ายอย่างมีวิธีการเพื่อเก็บเกี่ยวสิ่งที่เธอต้องการที่สุด ปราสาทที่เงียบสงัดในยามค่ำคืนค่อยๆถูกปรับเปลี่ยนเป็นสนามทดลองแห่งความเจ็บปวดเครื่องมือเหล็กถูกนำเข้ามาอย่างลับๆห้องใต้ดินถูกต่อเติมให้ลึกกว่าเดิมกำแพงหนาปิดกั้นเสียงร้องไม่ให้เล็ดลอดออกมาแต่สำหรับผู้ที่อยู่ภายในทุกวินาทีคือฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความหมกมุ่นของเอลิซาเบธยิ่งทวีขึ้นหลังจากสามีผู้เป็นแม่ทัพสิ้นชีวิตเธอกลายเป็นผู้ครอบครองอำนาจอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครเหลือที่จะขัดขวางหรือเตือนสติได้อีกต่อไปเธอเริ่มสั่งให้บ่าวสาวจากหมู่บ้านใกล้เคียงถูกนำเข้ามาในปราสาทด้วยข้ออ้างว่าจะรับพวกเธอเป็นคนใช้แต่แท้จริงแล้วนั่นคือการเดินเข้าสู่คุกที่ไร้ทางออก เมื่อหญิงสาวเหล่านั้นก้าวเข้ามาในกำแพงหินสูงชันประตูเหล็กก็ปิดลงดั่งตรวนแห่งโชคชะตาไม่มีใครกลับออกมาอีกผู้ปกครองที่เคยถูกยกย่องว่ามีพระคุณต่อชาวบ้านบัดนี้ได้เผยท่าแท้ออกมาอย่างเต็มรูปแบบเธอไม่ได้เพียงครอบครองร่างกายของพวกเขาแต่ยังพรากชีวิตเพื่อสนองตัณหาแห่งความงามอันเป็นนิรันดร์ เอลิซาเบธเริ่มสั่งให้สร้างอ่างหินขนาดใหญ่ภายในห้องส่วนตัว เพื่อนำเลือดสดใหม่มารวมไว้เมื่อหญิงสาวถูกทำร้ายจนเลือดหลั่งรินเธอจะก้าวลงไปอาบราวกับกำลังชำระล้างสิ่งสกปรกความร้อนอุ่นของเลือดที่ยังคงใหม่สดทำให้เธอเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าตนกำลังย้อนวัยทีละเล็กละน้อย ทุกครั้งที่ล้างหน้าออกจากอ่างเธอจะจ้องมองกระจกด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความบ้าคลั่งผสมปนกันแม้ความเปลี่ยนแปลงแทบไม่อาจสังเกตได้แต่สำหรับเธอเพียงความรู้สึกในใจว่าผิวพรรณสดใสขึ้นก็มากพอที่จะทำให้เสพติดการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ ไม่นานนักความลับก็ไม่อาจปิดบังได้ทั้งหมดข้ารับใช้ที่ร่วมมือด้วยเริ่มเข้าใจดีว่าการอยู่รอดหมายถึงการเชื่อฟังโดยไม่ตั้งคำถามหลายคนกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ช่วยจับกุมเหยื่อเตรียมสถานที่และแม้กระทั่งช่วยในการกำจัดศพความเงียบคือหนทางเดียวที่จะรักษาชีวิตของตนเอง เสียงเล่าลือเริ่มแผ่วไปในหมู่บ้านรอบๆว่าหญิงสาวที่เข้ามารับใช้ในปราสาทหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่เมื่อพวกเขาหันไปหาทางการกลับพบเพียงความเงียบหรือการเพิกเฉยเพราะใครจะกล้ากล่าวโทษสตรีสูงศักดิ์ผู้มีสายเลือดเชื้อพระวงศ์ เมื่อความกลัวปกคลุมทั้งหมู่บ้านเอลิซาเบธก็ยิ่งมั่นใจว่าตนอยู่เหนือกฎหมายและศีลธรรมเธอเริ่มบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดทั้งอายุรูปร่างและปริมาณเลือดที่ได้ราวกับกำลังเก็บข้อมูลทางการแพทย์แต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านั้นคือชีวิตที่ถูกพรากไปอย่างไร้ความปราณี จากหญิงสาวผู้ถูกเลี้ยงดูในครอบครัวที่โหดเหี้ยมสู่การเป็นแม่บ้านผู้หมกมุ่นและบัดนี้กลายเป็นนักล่าชีวิตที่ใช้เลือดเป็นเครื่องบูชาความงามเอลิซาเบธได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งของความเป็นมนุษย์ไปโดยสิ้นเชิง และนี่ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะที่โลกต้องจารึกไว้ในความทรงจำอันน่าสะพรึง เมื่อความหมกมุ่นของเอลิซาเบธเริ่มรุนแรงขึ้นปราสาทที่เคยเป็นเพียงคฤหาสน์ของชนชั้นสูงก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นโรงฆ่าสังหารที่ทำงานอย่างมีระบบราวกับเครื่องจักรเธอไม่ได้ลงมือเพียงลำพังอีกต่อไป แต่ได้สร้างโครงข่ายที่ทำให้การฆ่าและการเก็บเกี่ยวเลือดดำเนินไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีผู้ใดขัดขวาง ทุกอย่างเริ่มต้นจากการล่อเหยื่อ ในหมู่บ้านเล็กๆรอบปราสาทชาวบ้านส่วนใหญ่ยากจนแม่พ่อจำนวนมากยินดีส่งลูกสาวเข้าสู่การทำงานรับใช้ในคฤหาสน์เพราะคิดว่าจะได้รับอาหารที่ดีกว่ามีที่พักพิงและได้ค่าตอบแทนแม้ในใจลึกๆจะรู้สึกหวาดกลัวบารมีของตระกูลแต่โอกาสเช่นนี้หาได้ยากยิ่งผู้ที่ถูกเลือกจึงมักเป็นหญิงสาววัย สิบสองถึงสิบแปด ปีร่างกายอ่อนเยาว์และบริสุทธิ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เอลิซาเบธเชื่อว่ามีพลังมากที่สุด ทาสผู้ซื่อสัตย์บางคนได้รับคำสั่งให้เป็นคนจัดหาพวกเขาจะเดินทางไปตามหมู่บ้านบอกเล่าคำสัญญาที่สวยหรูเกี่ยวกับงานและชีวิตใหม่ในปราสาทพ่อแม่ที่หวังจะให้ลูกมีอนาคตจึงยอมส่งบุตรสาวไปอย่างเต็มใจโดยไม่รู้เลยว่ากำลังผลักเธอเข้าสู่ประตูแห่งความตาย ทันทีที่ก้าวเข้าสู่กำแพงสูงชันของปราสาทชะตากรรมก็ถูกปิดตายประตูเหล็กหนักทึบจะปิดลงพร้อมเสียงสะท้อนที่เย็นเยือกเหยื่อใหม่มักยังไม่รู้ว่าโลกของพวกเธอได้สิ้นสุดลงแล้วเสียงกรีดร้องของผู้มาก่อนถูกซ่อนเร้นอยู่ในกำแพงหินและห้องใต้ดินอันมืดมิดไม่มีแสงสว่างไม่มีความหวังเหลือเพียงรอเวลาเพื่อถูกใช้เป็นวัตถุดิบในพิธีกรรมสยอง เอลิซาเบธไม่ได้ฆ่าอย่างไร้ระเบียบเธอคือผู้ควบคุมที่มีขั้นตอนและระบบทุกอย่างเริ่มจากการคัดเลือกบันทึกอายุรูปร่างและคุณสมบัติของเหยื่อแต่ละคนจากนั้นจึงเลือกวิธีการเก็บเกี่ยวเลือดอย่างที่เธอเชื่อว่ามีประสิทธิภาพที่สุดบางคนถูกแขวนกลับหัวเพื่อให้เลือดไหลสะดวกบางคนถูกบังคับให้อาบน้ำเย็นจัดก่อนแล้วตามด้วยน้ำร้อนเดือดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนก่อนจะถูกกรีดจนเลือดทะลักลงในอ่างหินขนาดใหญ่ เสียงกรีดร้องไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องใต้ดินบางครั้งยังเล็ดลอดออกมาในยามค่ำคืนก้องสะท้อนท่ามกลางป่ารอบปราสาททว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปสืบเพราะผู้คนต่างหวาดกลัวบารมีและโทษทัณฑ์จากสตรีผู้สูงศักดิ์หากชาวบ้านเอ่ยปากสงสัยมากเกินไปครอบครัวของเขาอาจหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าความโหดเหี้ยมคือเครือข่ายแห่งความเงียบที่เธอสร้างขึ้น เอลิซาเบธรู้ดีว่าการรักษาความลับคือหัวใจเธอใช้ทั้งอำนาจความกลัวและผลประโยชน์มัดมือผู้คนรอบตัวให้อยู่ในการควบคุมทาสบางคนได้รับรางวัลเป็นอาหารเสื้อผ้าหรือสิทธิพิเศษหากยอมมีส่วนร่วมในการจับเหยื่อและทำลายศพส่วนผู้ที่ลังเลหรือคิดจะทรยศจะถูกทรมานจนตายเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นไม่มีใครกล้าแม้แต่จะคิดเอ่ยปาก แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นผู้พิพากษาหรือบาทหลวงบางคนต่างก็ถูกซื้อด้วยเงินหรือถูกข่มขู่ด้วยอำนาจของตระกูลทุกครั้งที่มีครอบครัวร้องเรียนว่าลูกสาวหายไปคำตอบก็มักถูกกลบด้วยข้ออ้างเช่นเด็กสาวหนีออกจากบ้านหรือเดินทางไปทำงานในเมืองใหญ่ไม่มีใครกล้าตรวจสอบปราสาทอย่างจริงจังเพราะรู้ดีว่าผู้ที่ถามมากเกินไปอาจกลายเป็นศพเสียเอง ศพของหญิงสาวที่ถูกสังหารถูกกำจัดอย่างหลากหลายบางร่างถูกฝังไว้ใต้ดินปราสาทบางร่างถูกโยนลงแม่น้ำหรือซ่อนเร้นในป่าลึกโดยมีคนในหมู่บ้านบางคนร่วมมือช่วยเหลือเพื่อแลกกับความปลอดภัยของครอบครัวตนเองซากศพที่ถูกกัดแทะโดยสัตว์ป่ากลายเป็นเพียงหลักฐานเงียบๆที่ไม่มีใครอยากพูดถึง กาลเวลาผ่านไปจากปีเป็นสิบปีโรงฆ่าสังหารแห่งนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไร้การขัดขวางจำนวนเหยื่อเพิ่มพูนจนเกินกว่าจะนับได้บางบันทึกกล่าวว่ามีมากกว่าหกร้อยชีวิตแต่ความจริงอาจยิ่งน่าสะพรึงยิ่งกว่านั้น เอลิซาเบธถลงอยู่ในมายาคติของตนเองเชื่อว่าเลือดเหล่านี้คือกุญแจสู่ความงามนิรันดร์ทุกเช้าเธอส่องกระจกมองตัวเองในเงาสะท้อนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาใจบ่าวคนสนิทได้รับคำสั่งให้ชมว่านางยังคงงดงามเหมือนหญิงสาววัยแรกแย้มเสียงสรรเสริญเหล่านี้กลายเป็นกำแพงแห่งการลวงตาปิดหูปิดตาไม่ให้เธอเห็นความจริงว่ากำลังแก่ชราลงเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคน สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดไม่ใช่เพียงความโหดร้ายของเอลิซาเบธแต่คือความปกติที่สังคมรอบข้างมอบให้กับเธอชาวบ้านชินชาเจ้าหน้าที่เพิกเฉยบาทหลวงรับสินบนและคนรับใช้กลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโรงฆ่าสังหารที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องจึงดำเนินต่อไปได้ราวกับเป็นเพียงกิจวัตรประจำวันของผู้สูงศักดิ์ ความเงียบงันของผู้คนคือเชื้อเพลิงที่ทำให้โรงฆ่าสังหารนี้คงอยู่ความเงียบที่ฆ่าได้มากพอๆกับดาบและมีดโกน และในความเงียบนั้นเสียงกรีดร้องของเหยื่อหลายร้อยชีวิตยังคงสะท้อนอยู่ในกำแพงหินมอบความงามลวงตาแก่สตรีเพียงผู้เดียวขณะที่โลกภายนอกยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงความจริงอันน่าสะพรึงที่ซ่อนอยู่หลังประตูปราสาท หลายสิบปีแห่งความเงียบและความโหดร้ายได้พาสตรีผู้สูงศักดิ์เอลิซาเบธไปสู่จุดสูงสุดของอำนาจแต่ทุกสิ่งมีวันสิ้นสุดแม้จะสร้างเครือข่ายความเงียบและการล่มสลายของจิตใจเหยื่อจนมีคนกลัวเธอเต็มปราสาทก็ไม่อาจหยุดยั้งการลุกขึ้นของความจริงที่ค่อยๆก่อตัว ในช่วงเวลาหนึ่งเอลิซาเบธเริ่มขยายขอบเขตการล่าไม่เพียงแต่เด็กสาวจากหมู่บ้านแต่เธอยังเริ่มสอดส่องหญิงสาวจากครอบครัวชนชั้นสูงเด็กสาวเหล่านี้มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองและสังคมที่เหนือกว่าพวกบ้านนอกการหายตัวไปของพวกเธอสร้างความตระหนกให้กับผู้มีอำนาจเพราะครอบครัวเหล่านี้มีอิทธิพลพอที่จะส่งเรื่องไปถึงกษัตริย์ ข่าวลือแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วแม้ชาวบ้านที่เคยกลัวจะไม่กล้าพูดแต่ชนชั้นสูงและผู้ใกล้ชิดเริ่มตั้งคำถามการกระทำของเอลิซาเบธไม่อาจซ่อนอยู่ในเงามืดอีกต่อไปความเชื่อและอำนาจที่เคยปกป้องเธอเริ่มสั่นคลอน กษัตริย์มาติอัสผู้ครองบัลลังก์ฮังการีในเวลานั้นได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้อย่างระมัดระวังเขาไม่สามารถมองข้ามได้เพราะการหายตัวไปของบุตรหลานชนชั้นสูงอาจสร้างความไม่พอใจและกระทบต่อเสถียรภาพของราชอาณาจักรท่านสั่งให้กอจิตโซผู้เป็นญาติของเอลิซาเบธและผู้ทรงอำนาจในราชสำนักออกตรวจสอบปราสาทอย่างลับๆการเตรียมตัวเข้าสู่ปราสาทของเตลและทหารของเขาเต็มไปด้วยความระมัดระวังทุกย่างก้าวต้องซ่อนตัวเพื่อป้องกันการสังเกตของผู้รับใช้และบ่าวไพร่ที่อาจแจ้งข่าวให้เอลิซาเบธก่อนเวลาแต่สิ่งที่พวกเขาพบเมื่อเข้ามาถึงปราสาทกลับทำให้ทุกคนแข็งทื่อด้วยความตกใจ ห้องโถงและทางเดินเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและซากศพอุปกรณ์ทรมานถูกเก็บไว้อย่างเรียบร้อยแต่ทุกสิ่งบ่งบอกถึงการใช้งานอย่างต่อเนื่องเสียงร้องแผ่วเบาที่เล็ดลอดจากชั้นล่างเผยให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงเด็กสาวบางคนยังมีชีวิตอยู่แต่สภาพร่างกายถูกทำลายจนแทบจำไม่ได้ เอลิซาเบธถูกจับได้ในขณะที่พยายามซ่อนตัวอยู่ในห้องส่วนตัวการเผชิญหน้าครั้งแรกกับความจริงทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกถึงความบิดเบี้ยวของจิตใจเธอเธอไม่โต้แย้งแต่จ้องมองด้วยแววตาที่เย็นชาและมั่นใจว่าสิ่งที่ทำไปคือเพื่อความงามและชีวิตนิรันดร์ ความโหดร้ายที่เธอทำไว้ไม่อาจถูกมองข้ามได้อีกต่อไปการสอบสวนเริ่มต้นอย่างเข้มงวดบันทึกและรายชื่อเหยื่อถูกค้นพบมันเผยให้เห็นระบบฆ่าอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกเหยื่อการทรมานการเก็บเกี่ยวเลือดและการกำจัดศพทุกขั้นตอนถูกบันทึกด้วยความพิถีพิถันเหมือนนักวิทยาศาสตร์จดบันทึกการทดลอง ข้าราชการและผู้รับใช้บางคนถูกสอบสวนและลงโทษขณะที่บางคนเลือกสารภาพเพื่อแลกกับชีวิตของตนเองเรื่องราวของการทรมานและพิธีกรรมเลือดถูกเปิดเผยต่อสาธารณะทำให้ประชาชนทั้งหวาดกลัวและสยดสยอง อย่างไรก็ตามแม้จะถูกเปิดโปงต่อหน้าสาธารณะเอลิซาเบธไม่ได้ถูกประหารชีวิตเนื่องจากสายสัมพันธ์ทางครอบครัวและอิทธิพลของเธอยังคงมีอยู่กษัตริย์และผู้ทรงอำนาจตัดสินใจใช้วิธีการจำคุกในปราสาทซึ่งเป็นการลงโทษที่เย็นชาและเหี้ยมโหดแต่หลีกเลี่ยงการเปิดเผยความอับอายของชนชั้นสูง เธอถูกกักขังในห้องเล็กภายในกำแพงหนาของปราสาท ห้องนั้นแทบไม่มีหน้าต่างมีเพียงช่องเล็กสำหรับส่งอาหารและอากาศพื้นที่จำกัดทำให้เธอสูญเสียอิสรภาพอย่างสิ้นเชิงและตลอดเวลาที่เหลือของชีวิตต้องเผชิญกับความเงียบและความโดดเดี่ยว ในช่วงเวลาสี่ปีสุดท้ายของชีวิตความบ้าคลั่งของเอลิซาเบธทวีคูณเธอส่องกระจกบ่อยครั้งจินตนาการว่าตนยังคงงดงามราวกับความทรงจำของเลือดและความโหดร้ายยังคงหลอมรวมอยู่ในเงาสะท้อนแต่ความเป็นจริงคือความเสื่อมสลายทั้งกายและจิตใจ แม้จะจากโลกนี้ไปแล้วเอลิซาเบธก็ยังคงหลีกเลี่ยงการถูกพิพากษาสาธารณะครอบครัวของเธอยังคงรักษาทรัพย์สินและชื่อเสียงไว้ได้ในขณะที่ชื่อของเหยื่อหลายร้อยชีวิตถูกลืมเลือนเรื่องราวของปราสาทและการฆ่าเลือดเย็นกลายเป็นเพียงบทเรียนลับในประวัติศาสตร์ บทเรียนที่สะท้อนถึงอำนาจความโลภและความบิดเบี้ยวของจิตใจมนุษย์เรื่องราวของเอลิซาเบธไม่ได้เป็นเพียงนิยายสยองขวัญแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจและความมั่งคั่งสามารถปกป้องผู้กระทำชั่วได้แม้จะสร้างความชอกช้ำให้กับชีวิตนับร้อย เสียงกรีดร้องและความโหดร้ายของอดีตยังคงสะท้อนอยู่ในกำแพงปราสาทเสียงเหล่านั้นเป็นบทเรียนเงียบๆสำหรับโลกที่มักเพิกเฉยต่อความมืดของมนุษย์ความโหดร้ายอาจถูกซ่อนแต่ผลพวงของมันจะไม่ถูกลบเลือน และนี่คือจุดสิ้นสุดของโรงฆ่าสังหารที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยเลือดและความหวาดกลัวสำหรับเอลิซาเบธบาธอรีการล่มสลายไม่ได้หมายถึงความสงบแต่เป็นการเข้าสู่ความมืดมิดนิรันดร์ที่ไม่มีใครหลุดพ้น แม้เอลิซาเบธบาธอรีจะสิ้นชีวิตไปแล้วแต่เงามืดของเธอยังคงหลอกหลอนยุโรปเรื่องราวความโหดร้ายของหญิงสูงศักดิ์ที่ฆ่าและใช้เลือดของหญิงสาวนับร้อยเป็นเครื่องเสริมความงามยังคงถูกเล่าขานในหมู่ชนชั้นสูงและชาวบ้านการกระทำของเธอไม่ได้ถูกลบเลือนแต่กลายเป็นตำนานสยองขวัญที่ฝังรากในความคิดของผู้คนหลายชั่วอายุคน ในช่วงเวลาหลังจากการจำคุกและเสียชีวิตของเอลิซาเบธปราสาทสตีกลายเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายความเงียบของผนังหินยังสะท้อนถึงความทรมานของเหยื่อที่ถูกลืมชาวบ้านเล่าขานถึงปราสาทแห่งเลือดด้วยความหวาดกลัวและผู้คนที่เคยเป็นพยานต่างไม่อาจลบภาพความโหดร้ายจากใจได้การกระทำของเธอได้สร้างแบบแผนและแรงบันดาลใจให้ตำนานแวมไพร์ในยุโรปเรื่องของหญิงสูงศักดิ์ที่เสพเลือดเพื่อคงความงามและหยุดเวลาถูกแต่งเติมและส่งต่อจนกลายเป็นนิยายและเรื่องเล่าสยองขวัญบางครั้งถูกเล่าผ่านบทเพลงเรื่องเล่าหรือแม้กระทั่งบทละครชื่อของเธอกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าอำนาจและความหลงตัวเองสามารถทำลายชีวิตคนอื่นได้ แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล่าแต่หลักฐานในเอกสารและบันทึกของราชสำนักยังคงชี้ชัดว่าเหยื่อของเธอมีจำนวนมากเกินกว่าที่ใครจะประเมินได้การกระทำของเธอไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบ้าเพียงลำพังแต่เกิดจากระบบสังคมที่ปกป้องชนชั้นสูงความเชื่อในเลือดและความงามรวมถึงความโลภของมนุษย์ที่ปรารถนาจะหยุดเวลา นักประวัติศาสตร์หลายคนพยายามศึกษาชีวิตของเธอแต่พบว่าเอกสารส่วนใหญ่ถูกทำลายหรือซ่อนเร้นข้าราชการและครอบครัวของเธอได้เก็บรักษาทรัพย์สินและชื่อเสียงไว้ได้ขณะที่ชื่อของเหยื่อเกือบทั้งหมดถูกลบเลือนจากประวัติศาสตร์เหลือเพียงเรื่องเล่าและบันทึกบางส่วนที่หลงเหลือ ผลกระทบของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปราสาทเท่านั้นเรื่องราวของเอลิซาเบธสะท้อนความอันตรายของอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบระบบความยุติธรรมที่เพิกเฉยและความลุ่มหลงในความงามและชีวิตนิรันดร์ที่บิดเบี้ยวทำให้หลายคนที่เคยชื่นชมและกลัวเธอต้องเผชิญกับความสยองในใจ ในวงกว้างตำนานของเธอได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับสังคม ความงามและอำนาจไม่ควรถูกยกสูงเกินไปจนกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายชีวิตผู้อื่น ความลับและความเงียบอาจช่วยให้ความชั่วร้ายดำเนินไปได้นานแต่ไม่สามารถปกปิดความจริงได้ตลอดไป เรื่องเล่าที่ถูกบอกต่อสามารถสร้างผลกระทบต่อจิตใจคนหลายชั่วอายุคนแม้เหตุการณ์จริงจะจบลงแล้ว ตำนานของเอลิซาเบธบาธอรียังคงเชื่อมโยงกับนิยายแวมไพร์สมัยหลังเรื่องของผู้หญิงสูงศักดิ์ที่เสพเลือดเยาว์วัยถูกถ่ายทอดผ่านหนังสือ การ์ตูน ภาพยนตร์และซีรีส์ทำให้คนรุ่นต่อรุ่นได้เรียนรู้ถึงความโหดร้าย ความหมกมุ่นและอำนาจที่ไร้ขอบเขต ในเชิงจิตวิทยาเรื่องราวของเอลิซาเบธเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับความหลงตัวเอง ความบิดเบี้ยวของจิตใจและการปกป้องอำนาจของชนชั้นสูงนักวิจัยพบว่าความเชื่อและอำนาจที่ถูกสะสมสามารถบิดเบือนความคิดจนคนหนึ่งสามารถกระทำสิ่งชั่วร้ายสุดโต่งโดยไม่รู้สึกผิด แม้โลกจะพัฒนาไปไกลหลายศตวรรษแต่บทเรียนของเอลิซาเบธยังคงใช้ได้เหตุการณ์นี้เตือนว่าอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบ ความโลภและความเชื่อผิดเพี้ยนสามารถสร้างความสยองได้มากเพียงใด เสียงกรีดร้องของเหยื่อหลายร้อยคนอาจเงียบลงในความทรงจำของมนุษย์แต่ผลพวงของมันไม่เคยเลือนลางทุกเรื่องเล่าเกี่ยวกับแวมไพร์โรงฆ่าสังหาร หรือหญิงสูงศักดิ์ที่เสพเลือดเพื่อความงามล้วนมีหลักฐานจากความจริงที่เกิดขึ้นในปราสาทสตี และนี่คือมรดกแห่งความสยองของเอลิซาเบธบาธอรี บทเรียนที่โลกไม่อาจลืมเรื่องราวที่สยองแต่จริงจังเรื่องราวของหญิงสูงศักดิ์ผู้ใช้เลือดและความตายสร้างตำนานนิรันดร์เป็นเครื่องเตือนใจว่าความโหดร้ายอาจถูกปกปิดชั่วคราวแต่ไม่อาจลบเลือนจากความทรงจำของมนุษย์